คุยกับน้องเฮเลนให้หน่อย โอ้ เอ้ย เอ้ย รู้ คุยกับน้องเฮเลนให้หน่อยน้องเฮเลนโกรธอยู่
ไว้ก่อนเลยน้องคุยก่อนเลยเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
ไปไหน
ไม่มึงก็คุยก่อนเลยเดี๋ยวกูค่อยคุยที่หลังเอาเลย
อะไรอ่ะไหนบอกว่าจะมาเป็นจะมาเป็นพ่อสื่อให้อ่ะแต่ว่าคุยกับน้องเฮเลน
คุยกันเลยปะโล
จะคุยกับเฮเลนไม่ใช่หรอ
คุยกันเลยเดี๋ยวพี่ไปที่หลัง
คุยให้หน่อยของงอนผมอยู่
ไม่เปียปะโลไปคุยกันเลยเดี๋ยวพี่อยู่นี่แหละ ไปก่อนเลยน้องเดี๋ยวพี่อยู่นี่แหละ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวผมดูแป๊บ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว น้องส้มส้มยืนอยู่กับน้องเฮเลนอ่ะทำยังไงดี
ก็เดี๋ยวไปตรงอื่นก็ได้ตรงที่แบบ ที่ไม่มีพี่ตรงนั้นไปที่อื่นดีกว่า
โปโลมาล้อเฮมาง้อเฮเลนเหรอ
ใช่ใช่ครับ ใช่แล้ว
อุ้ย ว่าใส่ชุดน่ารักจังเลย
มารับแล้วจ้า
เอาก่อนเลยน้อง ยังไปคุยก่อนเลยเดี๋ยวพี่พี่รอนี่แหละคุยแล้วคุย
ไอ้สุดท้ายแล้วอะพี่พี่ฟังนะสุดท้ายแล้วอะคือเราก็ต้องเอาพี่เพื่อนพี่น้องก่อนอยู่แล้วไง
ทำไมวะคือ ทำไมต้องมามาเจอเดี๋ยววะเฮ้ย
สุดท้ายแล้วเพื่อนพี่น้องก็เป็นเพื่อนพี่น้องก็เป็นอันดับแรกอะมีอะไรเราคุยกันได้พี่ชาย
โปรวางงานเหรอเฮียโปรงานอีกแล้วเหรอ
มีอะไรเราคุย
พี่กูพี่กูพี่กูงอมอีกแล้ว
มีอะไรเราคุยกันได้พี่ชายเปิดใจคุยกันเว้ย เรามีกันอยู่แค่นี้เว้ย
พี่บอกพี่บอกเขาว่าอย่าเจอกันอีกเลย แล้วก็สวนกลับมาว่า
ใช่เหรอ
ไปหาคนของคุณเถอะ
บอกอย่างนั้นเหรอ
เออ
ไปหาคนของคุณแล้วพี่ทำไงต่อ
พี่ก็ไม่ได้พูดอะไรพี่ก็เดินออกมาเลย แต่คือพี่ไม่ได้มีใครไงเข้าใจปะ
เขาได้ถามไหมว่า
ทำอะไรพี่พี่ก็ให้เขาเป็น
ใจแล้ว
ถึงพี่อาจจะคุยเยอะก็จริงเว้ยแต่แบบ
เขารู้ได้วยเหรอว่าพี่มีมีสาวทำไมเขาพูดอย่างนั้นอะไปหาคนของคน
ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเว้ยน้องแต่แบบ
มันไม่มีใครรู้หรอก เออเพื่อนมึงกินเสร็จก่อนก็ได้ค่อยพูดนะกูว่า
เองก็ไปคุยกันเลยน้องเดี๋ยวพี่นั่งรอนี่แหละนั่งดูบุหรี่รอเนี่ย ไปก่อนเลย
ไม่เป็นไรครับ ถ้ามันทำให้พี่ไม่สบายใจ เราไม่ไปดีกว่า
ผู้หญิงคงเข้าใจพี่นะเว้ย เข้าใจอะ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ยีฟันให้พี่ดูหน่อยดิน้องชาย
พี่บอกเลิกคุยเขาไปแล้วอ่ะพี่ต้องทำไงวะน้องพี่ก็ ไม่รู้ว่าต้องทำไงอะดิ ไม่รู้ว่าต้องเอาไงต่อเว้ยน้องเอา ตรงๆเลย ไม่รู้ว่าแบบ เจอหน้ากันมันต้อง รู้สึกไงอะเข้าใจปะ คนแบบ ก็ได้แค่แบบทำใจอะ เลยไปเว้ย แต่ก็ต้องทำใจไว้คุยเยอะเองเว้ยมันก็ต้องอย่างนี้แหละความแบบ หลายๆอย่างมันคิดมากเข้ามาในหัวเข้าใจปะ พี่ก็ยังรู้สึกผิดกับตัวเองอยู่แล้วว่าทำไมแบบคุยเยอะอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้อยากคุยเยอะหรอกเอาจริงๆอะ หลายอย่างมันวนเวียนเข้ามาในหัวเว้ยมันเลยทำให้แบบแบบ ทำอะไรไม่ถูกเข้าใจปะทุกอย่างพอมันรวมเข้ามาในหัวมัน เองเคยเป็นปะล่ะ เวลาอะไรมันเข้ามาในหัวทุกอย่างมันก็ทำอะไรไม่ถูกจริงปะ เห็นอะไรไปมันก็เซ็งไปหมดถูกปะ
เข้าใจครับ
เออมันก็ต้องมีกันบ้างเว้ย ชั่วขณะหนึ่งอะ คิดเยอะไงพี่เป็นคนคิดมากอยู่แล้วส่วนตัวพี่อะ นั่นแหละ
เราลบนะเพื่อนเราลบนะเพื่อนเราลบนะเพื่อนเราลบนะ เพื่อนเพื่อนเราลบนะเพื่อนเราลบนะ
เอ้ย ขึ้นได้หน่อยจะคุย
ปล่อยลบก็ได้น้องไม่เป็นไร เดี๋ยววิ่งกันไปก็ได้สามคน
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ผมเอาไงดีพี่น้องเฮเลน
เองก็คุยปกติไปเลยน้องพี่ว่าเองดีนะเว้ยเองทะเลาะกับเขาเองกลับไปคุยกับเขาได้พี่ทะเลาะกับเขาพี่กลับไปคุยกับเขาไม่ไม่ได้หรอกเว้ย พี่ไม่รู้ว่าพี่ต้อง ทำตัวยังไงเข้าใจปะ เพราะทุกอย่างมันเวียนเข้ามาในหัวเว้ยตอนนี้พี่ก็ รู้สึกว่าเริ่มไม่อยากคุยกับใครละ น่าจะเว้นช่วงไปก่อนแล้วกัน ถ้าพูดตรงๆนะ
เหนื่อยแล้วถูกไหมล่ะ
มันไม่ใช่เหนื่อยหรอกเว้ยแต่พอเพราะแบบ ยิ่งคุยยิ่งคิดมากเข้าใจปะ คนเรามันก็ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยแหละ คิดมากเว้ยเข้าใจปะ พี่ไม่อยากให้เขาแบบมานั่งแบบ คิดไปไกลอะ ว่าแบบต้องโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ให้เขาไปเจอคนคนที่ดีดีกว่าเว้ยน้อง แต่พี่ก็เป็นห่วงอะนะแต่ห่วงห่างๆดีกว่าน้อง ก็ภาวนาให้เขาเจอคนที่ดีเว้ย คนที่แบบไม่ไม่ใช่อย่างพี่อะ
ตัวผมเองก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกพี่ครับ
เพราะเขาดีนะเขาดีกับพี่จัดเลยนะ พี่เห็นความพยายามเขามาเยอะมากเลย เขาพยายามแบบพยายามจริงนะ พี่เห็นตลอดเว้ย ต่อให้พี่แบบ ไม่ได้ ติด อะไรเงี้ยเขาก็พยายามตลอดไงพี่เห็นพี่เห็นหมดละ แต่พี่คิดมากไปเองแหละแล้วเมื่อวานก็พูดกับเขาไปแล้วว่าจะเลิกคุยกับเขาไงมันทำอะไรไม่ได้แล้วน้อง ไม่รู้ว่าต้องกลับกลับไปทำยังไงเว้ยน้องมันคิดไม่ออกจริงว่าตอนนี้มันตันเว้ย
ตัวตัวผมเองก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกพี่ชายผมก็ทำเฮเลนร้องไห้มาเยอะละ ไหนจะมาทำของงอนอีกไปนัวไปเล่นกับนักศึกษาอีก จริงๆผมก็เคยคิดแบบพี่นะอยากให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่า ดีกว่าเรา อยากให้เขาไปเจอคนที่เขาอยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วไม่ต้องร้องไห้
ไม่มีอะไรเลยนอกจากคำว่าขอโทษเว้ยถ้าพูดกับเขาได้นะ แต่เขาไม่รับฟังหรอก แต่ก็แบบ ได้แต่พูดกับตัวเองอะน้อง ขอโทษที่แบบ เขาอาจจะรู้สึกเกินไปอะไรเงี้ยเขาพยายามเว้ยพี่เห็นถึงความพยายามของเขาจริง ไม่งั้นพี่จะบอกพวกเองทำไมว่าพวกไอดอปหรือว่าธนาคารอะไรเงี้ยเขาทักมาให้กำลังใจทุกลูกเลย ทุกอย่างอะเวลาจะทำอะไรเงี้ย ความพยายามแบบเขา เยอะจริงไว้น้อง แต่พี่มันไม่รู้ว่ะ สับสนว่าตอนนี้คือสับสนจริงนะเปียก โป
ครับ
เดินซ้ายก็ไม่กล้าเดินขวาไม่กล้าเว้ยพอพอเป็นเรื่องเนี้ย ก็ได้แค่แบบ เดินหน้าแล้วก้าวต่อไปเว้ยน้อง เนี่ยที่พี่ต้องทำ
เฮ้ยความรักมัน การที่การที่พี่เอาผมฟังพี่ผมฟังพี่ฟังเออ พี่ฟังผมนะถ้าพี่ คือความรักอ่ะมันไม่ได้ทุกคนนะ แต่ถ้าพี่มีแล้วแบบว่ามันทำให้พี่ดาวอยู่ทุกวันเป็นแบบนี้อยู่ทุกวันอย่ามีเลย ผมไม่แนะนำให้พี่มีเลยดีกว่า ผมอยากเห็นพี่ชายเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้พี่ตัดได้ทุกคนก็โอเคแล้วผมโอเคแล้ว
เออ
พี่เลือกที่จะถอยออกมาก็โอเคแล้ว
พี่ไม่ยุ่งกับใครแล้วพี่อยู่ของพี่แบบนี้แหละ เลยไปอ่ะ เดี๋ยววันไหนอยากมีมันเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็วนมาเองอ่ะเอาจริงป่ะ พี่เป็นคนแบบไม่ได้โหยหาเข้าใจป่ะเปียก
เข้าใจเข้าใจ
ถ้ามันจะมีเดี๋ยววันหนึ่งมันเข้ากันจริงๆเดี๋ยวมันก็เจอเหมือนที่พี่เจอเขาแหละ
มันก็จริงอะเวลาเนาะ
ใช่คนเราถ้ามันละถ้าแบบมันยังแบบ จะมีอะไรต่อกันจริงเดี๋ยวก็วนกลับมาเจอกันเลยพี่คิดแค่นั้นแหละ
ไม่ฟังนะ คือเราไม่รู้เราไม่สามารถรู้รู้เขาได้หรอกว่าเขารักหรือไม่รักเขาหวังดีหรือไม่หวังดีอ่ะตัวเองเราก็เช่นกันเขาก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเรารักหรือไม่รักหวังดีหรือไม่หวังดีไม่ไม่เคยรู้หรอก นอกจากนั่นแหละเราเราเราต้องรอคนที่แบบว่าเต็มใจที่จะรักเราจริงๆอ่ะเดี๋ยวก็เข้ามาหาเราเอง ตอนนี้เราแค่ใช้ชีวิตคนเดียวใช้ชีวิตกับเพื่อนพี่น้องไปก่อน
อืม
วันไหนวันหนึ่งเวลามันก็นั่นแหละ เดี๋ยวถึงเวลาจริงๆมันก็มาความรักอ่ะ ที่ผมดิ
อืม ธนาคารเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อน้อง เปลี่ยนสภาพเดี๋ยวา
อดทนรอ